จ้าพี่น้อง มาย่างเลาะตลาดกลางดงเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งของอยากของกิน หลายพี่น้องเอ้ย นี่มันมันนึ่งเลยค่ะ มันแก้วนึ่ง อันนี้ก้อยเด้อจ้าเด้อก้อยนึ่งสุกแล้ว อ่า อันนี้ถั่วดินถั่วลิสงพี่น้อง อ่าอันนั้นยังบ่ได้นึ่งเด้อค่ะเด้อ
ก้อยสดก็มี
ก้อยข้าวเจ้าก้อยข้าวเหนียวแม่นบ่
ก้อยข้าวเหนียวค่ะเหนียวดี
อืม มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาแวะตลาด กลางดงทางสิไปอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อจ้าเด้อ มิมจ้ะนี่มิม
เอาบ่คะนิ่ม
อันนี้บักยางต้นเด้อพี่น้องบักยางต้น
โอ้ไปถือนั่นเพิ่น
อันนี้ปลาสมมั้งปลาสม
นี่ถือมั่นเพิ่น อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันนี้บักม่วง
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
อันนั้นไข่ผำพี่น้อง
พอแล้วค่ะไปเล่นข้างล่างกับพี่นะคะมันอยู่ถึงมันกินเพิ่น อ่ะ
อันนี้ขัวจักจั่นขัวแมงจักจั่นพี่น้อง
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้ดักแด้ดักแด้ อันนี้ผักหวานเด้อจ้ะเด้อผักหวาน อันนี้เห็ด เห็ดบดเด้อพี่น้องเด้อเห็ดบด
หัวเหลียงรถชุหน่อย อยากได้หัวบ่เหลียง
อ่าอันนี้หน่อไม้มี มีหมดแล้งหมดฝนพี่น้อง
มันมีบ่อยู่หันหัวบ่เหลียง
หน่อไม้ อันนี้แมงแคงพี่น้องแมงแคง
น้ำเจ้าเฮิมมาเกก็มาเบิ่ง
แมงแคงนี่กระด้วงจักจั่น อันนี้ไข่มดแดง
อันนี้บ่เฮิม
นี่เป่งไข่มดแดงพี่น้อง
โอ้เฮิมมันมีริ้วแล้ว
อันนี้ฮวกเลยจ้าเด้อฮวก
ยางยางเบิ่งเด้อค่ะ
ฮวก อ่าเขียดพี่น้อง
มันเป็นมะฮุ่งต่ำได้อล่ะอยู่หัน
เขียดแห้งเขียดจะหน้า
หัวเหลียง
เขียดโห่
หรือเขามักหัวเหลียงต่ำกัน
อ่า อันนั้นเขียดโห่แห้ง อันนี้หัวหอยพี่น้อง
เอาบอกตัวน่ะไปตำสั่น นี่
อันนี้ปลาข้าวพี่น้องปลาข้าวใหญ่
โอ้เบิ่แนวเว้าน้ำอยู่ค่ะแต่ขอไปร้านค้าแล้ว
ปลาเนื้ออ่อนเด้อจ้าเด้อ
ร้านค้าเพิ่นเป็นมะฮุ่งตลาดอันนี้มันเป็นมะฮุ่งบ้าน
อันนี้ปลาเพีย อันนี้บักอีหุ่มพี่น้อง
จากเด้อเขาก็บ่ได้ต้นห่านเบิ่ง
นี่บักม่วงน้อยอันนี้ม่วงน้อย
แต่ว่าผู้ใดมีแน่ผู้ใดบ่มีแน่ภาษาของบ้านนอกเนาะ
ห้อมซ้ำนี่ก็บ่เอาบ่ลูก
นี่คือฟางพี่น้อง
ห้อมซ้ำนี่มันก็จำบ่ได้
อันนี้นกเลยจ้ะเด้อ อันนั้นเท่าเท่า
อยู่อยู่เฮียนหุ่มหมู
เท่านี่นอ
ก็มองตัวสนไม่ตกเลย
ยอดยอดบักพร้าวพี่น้องอันนี้ไข่มดแดง อันนี้ผักหวาน
ทางไปบ้านบัวงามบ่
อันนี้เห็ดจ้ะพี่น้อง
แต่ว่ามันอยู่สวนทาง
นี่ไข่มดแดงเลยจ้ะเด้อพี่น้อง
ทางกว้างพี่แม่ มันจะตรงไปเลย
ไข่มดแดง
หมูแดงครับ
อันนี้ปลาย่อนนะพี่น้องเด้อปลาย่อน นี่บักม่วง มันเกิดก่อนหมู่บักม่วงแก้วกับพี่น้องไงแล้ว
มองแก้วมองคน
อ่าอันนั้นทอดตั๊กแตน พูนกับปูดองพี่น้อง พาเบิ่งกับปูดองเบิ่งเขียดก่อน พริกดอง อันนี้ผักติ้วพี่น้องพริกไทย มีเขียดอีโม่
เจ้าเจ้าวัน สิว่าตกมัดกันกินหมูเน่าอยู่เนาะ
อันนี้แมงดาพี่น้องแมงดา แมงดาแมงแคงตัวหนู หนูนอนหงายท้องเจอเปิบอยู่พี่น้อง นี่ตรงนี้ เอาดอกกระเจียวออกจากกัน เอากระเจียวออกแล้ว เอาดอกกระเจียวพี่น้อง ออกแต่หัวปีแต่ดอกกระเจียว
ลงได้บาทลงหรอบ่
เจียว มีเปงไข่มดแดงพี่น้อง อันนี้จักจั่นนะคะ
สอบหนึ่งอะ
จักจั่นอันนี้ดวงดวงจักจั่นพี่น้อง แม่ทองเสือแล้ว นี่มันที่นู่น มีไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดง
แมงแข้งแมงดาหอม
อ่าตัวนี้แมงดานะคะแมงดา อืมเมื่อพอเมื่อพอไข่แมงดาหยุดชะงักค่ะพี่น้อง อืม อันนี้หอยพี่น้องหอยขัวหอยเขาให้เด้อจ้าเด้อ นี่หอยหอยบ่ได้เขาไงค่ะพี่น้อง หอยปัง มีตั๊กแตนพี่น้องตั๊กแตนเลี้ยง ตั๊กแตนเลี้ยงนะคะ ตั๊กแตนจ้าถุงละร้อยบาทนะคะ ขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายเลิฟๆ แม่ทองพาเที่ยวจ้า พาชมตลาดพี่น้อง ตลาดกลางดงมีเมิดทุกอย่างพี่น้องเลย สารพัดมีเมิดของบาทไม่ทองบ่มีอยู่นี่มีเมิดพี่น้อง ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวรอคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบายเลิฟๆเดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ